ที่กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ฉะเชิงเทรา พลโทวีรชัย อินทิโสพล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และคณะได้ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการปฏิบัติงาน ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ ณ กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด โดยมีพลตรีณรงค์พฤกษารุ่งเรือง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ให้การต้อนรับ พร้อมรับฟังการบรรยายสรุป เพื่อแนะนำหน่วยและรายงานผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา จากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกวิชาทหารของนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อย กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด และกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึกจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นาย พร้อมกันนี้ยังได้รับชมการสาธิตการบรรเทาสาธารณภัย โดยนักศึกษาวิชาทหาร ทั้งในด้านการเกิดอัคคีภัย อุทกภัย และอุบัติเหตุต่างๆ
เรามีนโยบายที่จะให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ย ได้เป็นมวลชนสำคัญ ของกองทัพ และได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และโดยเฉพาะ กิจกรรมที่เทิดพระเกียรติ ต่างๆ
ก้องเกียรติ พุทธิรังสีมาภรณ์ถ่ายภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี นายภวัฒน์เลิศมุกดา ปลัดจังหวัดชลบุรี นายสุรสิทธิ์ นิธิวุฒิวรรักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นางสาวสุรัตดา คุติลาวัลย์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา และนางสาวจุฑารัตน์ ปรินวชิรพัฒน์ ปลัดเทศบาลเมืองชลบุรี ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โดยปลัดเทศบาลเมืองชลบุรีได้กล่าวว่างานประเพณีวิ่งควายครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมือง โดยวันวิ่งควายจะตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติติดต่อกันมานับร้อยปี ที่จะจัดงานวิ่งควายในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ทั้งนี้เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัดชลบุรี ให้คงอยู่ตลอดไป และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีด้วย โดยไฮไลท์สำคัญคือการแข่งขันวิ่งควายทั้ง ห้า ประเภท ได้แก่รุ่นซูเปอร์จิ๋ว รุ่นจิ๋วพิเศษ รุ่นจิ๋วเล็ก รุ่นจิ๋วใหญ่ และรุ่นใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการประกวดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การประกวดน้องนางบ้านนา และสาวเหลือน้อยบ้านนา การแข่งขันกีฬาพื้นเมือง การประกวดพระเครื่อง การแข่งขันนกกรงหัวจุก และการจำหน่ายสินค้าราคาถูกมากมาย รุ่งรัตน์สุบินตัน ข่าวภาค ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดชลบุรี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทหญิงช่อผกาพุทธชาติ ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตภายในรถทัวร์ที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงห้างบิ๊กซีสาขาพัทยาเหนือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา ที่เกิดเหตุภายในรถทัวร์ยี่ห้อคลิงลองทะเบียน สามสอง หกหกศูนย์หก กรุงเทพมหานคร ของบริษัทรอยัลพารากอนทรานสปอร์ตจำกัดพบศพนายมารุตคงรอด อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวจังหวัดนนทบุรี สภาพศพอยู่ในลักษณะนอนเสียชีวิตคว่ำหน้า คล้ายล่วงจากเบาะคนขับ ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบกับบาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้ใดๆ ตรวจค้นภายในตัวผู้เสียชีวิต พบกับทรัพย์สินของมีค่าจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาภรรยาของนายมารุตผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาดูศพในที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจและร้องไห้ตลอดเวลาโดยเล่าว่านายมารุตมีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค โดยก่อนเกิดเหตุ นายมารุตและครอบครัวได้ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน หลังจากนั้นตนได้มาส่งนายมารุตทำงานยังจุดจอดรถทัวร์ของบริษัท ซึ่งตนไม่คาดคิดว่าห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง นายมารุตจะมาตายจากตนไป แต่อย่างไรก็ตามต้องส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป อรวรรณใจกล้าเฟ้า ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากเมืองพัทยา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณด้านหน้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดอุตรดิตถ์ต่างสาขาอาชีพได้รวมตัวกันนำสินค้าโอท็อปหลากหลายชนิดออกมาวางจำหน่ายในราคาถูกมีคุณภาพเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับผู้บริโภคช่วยลดค่าครองชีพสินค้าที่นำมาจำหน่ายไม่มีพ่อค้าคนกลางมีทั้งของสดและของแห้งการรวมตัวกันของเกษตรกรในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมากเพราะบอกว่าสินค้าที่นำมาขายเป็นสินค้าปลอดสารพิษเป็นของสดซึ่งหาได้ยากในท้องตลาด ชัชวาลข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน นายอิสรีอิสริยาอายุ สี่สิบ ปี เจ้าของร้านอาหารตลาดสดทะเลทอง ร้องต่อทีมงานข่าวรอบรั้วภูธรภายหลังถูกขโมยเข้ามาดักกุ้งแม่น้ำสดๆไปถึง สาม ครั้ง แม้จะมีการแจ้งความไปแล้ว แต่คดีไม่คืบหน้า ผ่านมา สอง ปี ถูกแอบขโมยเข้ามาดักไปถึง สาม ครั้งในเวลากลางวัน เจ้าของร้านชี้และนำภาพจากกล้องวงจรปิด ขณะคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนเข้ามาบริเวณวงแหวนหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์มุดผ้าใบกั้นเข้ามาขโมยกุ้งเป็นๆในตู้เลี้ยงหน้าร้านอาหารตลาดสดทะเลทองตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กลางวันแสกๆคาดว่าคนร้ายจะขโมยตามใบสั่งแล้วนำไปขายต่อร้านอาหารประเภทเดียวกันจากการสังเกตพบว่าคนร้ายจะขโมยเฉพาะกุ้งเนื่องจากมีราคาแพงตกกิโลกรัมละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทกิจรัชตะชยนข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเชียงใหม่รายงาน นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และนางอุศนีจงจิระนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชายธงและส่วนราชการต่างๆลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอัคคีภัยซึ่งเกิดเหตุเมื่อคืนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพลิงไหม้บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลเขาชายธง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์เสียหายทั้งหลังไม่สามารถพักอาศัยต่อไปได้โดยเป็นบ้านพักของนางสุวรรณวงสะอาดอายุ ห้าสิบ ปีพักอาศัยพร้อมด้วยแม่และลูกๆเป็นครอบครัวใหญ่อาศัยรวมกันทั้งหมด เจ็ด คน เบื้องต้นได้มีการนำข้าวสารอาหารแห้งและเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีพไปให้ความช่วยเหลือพร้อมจะดำเนินการสร้างบ้านหลังใหม่ให้ต่อไปกนตถาทิพย์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดนครสวรรค์รายงาน ที่กูโบบ้านบือแหลงใต้หมู่สี่ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีอัญเชิญดินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววางบนหลุมฝังศพของสิบเอกมหมัดชีระนายสิบตรวจสอบเอกสารสังกัดหน่วยข่าวกรองทหารกองพันทหารราบที่ห้าซึ่งได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายรอบยิงในขณะที่สิบเอกมหมัดซีระได้ขับรถยนต์กระบะเพื่อดำเนินการไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายประพันธ์ฤทธิวงศ์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดนราธิวาสรายงาน คุณปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ผู้สื่อข่าวรายการรอบรั้วภูธรประจำจังหวัดสงขลาได้รายงานบรรยากาศวันศาสตร์เดือนสิบครั้งที่สองที่จังหวัดสงขลาเป็นไปอย่างคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาประชาชนได้ออกมาจับจ่ายซื้อขนมเดือนสิบกันอย่างต่อเนื่องและซื้อแบบประหยัดเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจการทำบุญเดือนสิบครั้งที่สองซึ่งเป็นการทำบุญใหญ่คือวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบตรงวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอย่างไรก็ตามสำหรับราคาขนมเดือนสิบในปีนี้ยังคงขายในราคาเดิมเหมือนปีที่ผ่านมาปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสงขลารายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังนายสมชายพูลสวัสดิ์ อธิบดีกรมสรรพสามิตคนใหม่เข้ารับตำแหน่งก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำการกวาดล้างเกี่ยวกับสุราเถื่อนจนสามารถจับกุมผู้ประกอบการรายใหญ่ได้โดยมีการเข้าตรวจค้นและจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายสรรพสามิตณโกดังในตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเข้าบุกทลายแหล่งผลิตสุราเถื่อนรายใหญ่และจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายสรรพสามิตที่บ้านมีเลขที่หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลห้วยขวางตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองรายคือนายสาวิททองดันหับอายุยี่สิบสองปีและนายเอกราชแซ่แต้อายุยี่สิบเจ็ดปีพร้อมของกลางสุราผสมยาดองและสุราขาวจำนวนทั้งสิ้น หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตรคิดเป็นเงิน สี่แสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทสำหรับผลการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายสรรพสามิตในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สามหมื่นห้าร้อยสิบเก้า คดีเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน เก้าสิบแปดล้านสี่แสนบาทธวัชชัยเฟื่องอนันต์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาลรายงาน ที่โรงยิมเนเซียมกองพันทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลตรีสุพจน์บุรณจารีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันนับพบแรงงานย่อยแก่พลทหารที่กำลังจะปลดประจำการผลัดที่สองโดยมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดเพชรบูรณ์และสถานประกอบการต่างๆมาเปิดบริการจัดบอร์ดตำแหน่งว่างงานให้คำปรึกษาแนะนำการทำงานแก่พลทหารเพื่อช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้ที่ถูกเลิกจ้างผู้ว่างงานนักเรียนและนักศึกษาที่กำลังเข้าสู่ตลาดแรงงานได้มีงานทำและเพิ่มช่องทางในการทำงานแก่ผู้ว่างงานให้ได้มีโอกาสสมัครงานและพิจารณาเลือกตำแหน่งงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถมนศิชาคล้ายแก้วข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน
อุดรธานีเปิดปั๊มน้ำมันสหกรณ์การเกษตรโนนสะอาด สหกรณ์การเกษตรโนนสะอาดจำกัด เปิดปั๊มน้ำมันให้สมาชิกได้ใช้น้ำมันที่มีคุณภาพราคายุติธรรม และเป็นการรองรับการใช้น้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น นายสรศักดิ์เปี่ยมสง่าสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดปั๊มน้ำมันของสหกรณ์เกษตรโนนสะอาดจำกัด โดยมีนายเฉลิมศักดิ์อินหา ปลัดอาวุโสรักษาการนายอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรโนนสะอาดจำกัด และแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานในการเปิดพิธีในครั้งนี้ ธวัชชัยขันธชาข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอุดรธานี รายงาน ชาวโคราชป่วนพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ประกาศเป็นเขตเฝ้าระวัง ล่าสุดหมาบ้าไล่กัดพระเณร ชาวบ้านกว่า สิบห้า คน ต้องรีบนำมาฉีดวัคซีนและเป่าลูกดอกยาสลบหมาจรจัด ที่ศาลาการประเรียนวัดหลักร้อย นายวิมุตติธนุธรรมนอกปศุสัตว์อำเภอเมืองนครราชสีมา พร้อมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครนครราชสีมา ร่วมจัดกิจกรรมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีพระภิกษุสามเณร ผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ทยอยเดินทางมารับฟังแนวทางการเฝ้าระวัง และสังเกตอาการผิดปกติของสัตว์เลี้ยง พร้อมนำสุนัขแมวมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้เป่าลูกดอกยาสลบ ใส่สุนัขจรจัดที่เข้ามาหากินในบริเวณเขตอภัยทาน เจ้าหน้าที่ได้ติดป้ายไวนิลซึ่งเป็นข้อความว่าโรคพิษสุนัขบ้าอันตรายถึงชีวิต อำนาจอภัยภักดีข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครราชสีมา รายงาน